แต่งภาพหรือว่าจะเป็นมุมของแสงนะคะที่ได้ทำการถ่ายรูป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศาลาศิวาลัยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เปียจะมาพูดเรื่องสีของศาลานะคะ ซึ่งเปียก็ได้มีคลิปวิดีโอนะคะที่เอ่อให้ลูกค้าได้ดูนะคะว่าสีแต่ละแบบ สีแต่ละตัว สีไม้สัก สีโอ๊ก สีขาวนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไง มีความแตกต่างกันยังไงนะคะ มีข้อดีข้อเสียยังไง เปียก็ได้ทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้น ส่วนคลิปนี้นะคะ เปียก็จะมาพูดเกี่ยวกับเอ่อสีของศาลานะคะ ซึ่งเปียต้องขอขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ที่บางทีนะคะ รูปภาพนะคะ อาจจะมีการปรับสีนะคะ แต่งภาพหรือว่าจะเป็นมุมของแสงนะคะ ที่ได้ทำการถ่ายรูปแล้วก็จากการส่งงานลูกค้านะคะ ก็อาจจะไม่ได้เอ่อตรงตามแบบสีตรงตามเป๊ะตามวิดีโอตามรูปภาพนะคะ แต่บอกเลยว่าสีสวยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราก็จะเป็นสีเอ่อตามรูปแบบเป็น pattern เดียวกันหมดนะคะ ก็จะเป็นสีไม้สีสักทอง สีโอ๊กสีขาวนะคะ แต่ว่าเอ่อตัวเนื้อไม้อะค่ะ เป็นไม้สักใช่ไหมคะ พวกนี้มันก็จะมีเป็นเอ่อเป็นรากแก่นของตัวเนื้อไม้เป็นตัวแก่นนะคะ ก็บางทีก็อาจจะไม่ได้แบบ smooth ตามเป็นสีเดียวกันหมดนะคะ มันก็อาจจะมีเป็นเอ่อตัวของแก่นเนื้อไม้นะคะ แต่บอกเลยว่าสวยธรรมชาติมากๆ เพราะเราใช้ไม้สักจริงๆนะคะ ของแท้แน่นอนค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือสามารถสอบถามเปียได้ตลอดนะคะ เราเข้ามาทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ ถ้าใครยังเอ่อพิจารณาอยากได้แบบไหนนะคะ ก็คือทักเข้ามาคุยได้เปียยินดีบริการทุกท่านเลยนะคะ ก็สำหรับเอ่อลูกค้านะคะที่เข้ามาดูช่อง YouTube ของเปียหรือทางเพจนะคะ เปียก็ขอฝากกดติดตามนะคะ ก็ยังไงเปียต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เปียยินดีบริการจัดส่งลูกค้าทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีของแถมแล้วก็มีบริการส่งฟรีให้ สี่ร้อย กิโลนะคะ ก็ทักเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันได้ตลอดเลยนะคะ ยินดีบริการทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ